หมอยังไม่ได้ฉีดเลยไอ้คนที่
สวัสดีพี่น้อง
มีญาติพี่น้องไปฉีดมันเอาญาติพี่น้องมาไปฉีดหมด
เมื่อนี้ เปิดร้านใหม่พี่น้องเอ้ยมาเตรียมของจักเอียงเป็นอีหยังครับมุนเอเล่นะครับนี่ครับรู้ว่า
เขาอยากได้เขาไล่ออกไปอีก แม่งสารพัดสารเพจริงๆอ่ะพี่
นี่ครับ แต่ละหน้าที่มาเตรียมของน้ำกันเบิดนะครับแล้วมือนี้นะครับมืออื่นก็ขายของนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเด้อ
แล้วก็กักตัวกักตัวกักตัวแต่ไม่มียาฉีด
นะครับมาชมกันเลยครับว่าจะได้อะไรบ้างมาเตรียมของวันแรก
กักทำอะไร
ครับเด้อพี่น้องมาขึ้นไก่เตะนี่ไก่สเตะพี่น้องเอ้ย มาทำช่วยพี่ซีในเด้อ ครับมาเด้อพี่น้องเด้อมาทำไก่สเต๊ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วันนี้มาเตรียมของ
มึง commandé 10 กิโลมึงก็เอามาหลายตายหามเนี่ย
สอง
ย่ามองเท่เหรอ มองเท่
กัดปากเก้ไปเนี่ย
ยายทำแกงนะเนี่ย ทำรถทำ
ครับนี่ไก่เตะนะครับเริ่มหมัก
น้องอย่านะอันนี้หูเหรอ เนื้อมั่งก็เทเนื้อมั่งเลยยา
เมกกี้น้ำมันหอยน้ำตาล ผงขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อนี่ครับ
นะป้อมตัวอะไร
Recommandé de monter ไปซดช่วยซ้ำบางทีมันก็
ฮะ
ช่วยซ้ำเนี่ยโอ้ยมันเก่งอ่ะ
เซซัม
น้ำมันงาน้ำมันงา
ชอบช่อยซอยซ้ำ เอาต้องโน่ซอยซ้ำหาอะไรน้ำมันงา ร้อนว่ะ
น้ำมันงาให้กันตัวช่วยซ้ำ
ดู
เขาพูดฝรั่งทางนู้นพูดไทย
มันดีเลยเว้ยเดี๋ยวมา
อะไรสดเลยว่ะ
มันจะเข้าใจกันไหม
มันดีอ่ะเขารีเวยเดี๋ยวมาเดี๋ยวโมโทหาเขา
เอาละซอยซ้ำปั๊บเดอะสต็อก
ใส่ซ้ำไม่ใช่ถั่วงอกเหรอ
อย่าป้ามันไม่มีอยู่ต้อง
ถั่วงอกสิใส่ซ้ำ
โซชานั่นนะก็นั่นก็ได้
โซชาเนาะ
ชินตับโซชานั่น
น้องซอยซ้ำไอ้ผักที่ผมมาผัดนี่ไง
ปอกช่อยอ่ะปอกช่อยอ่ะ
บอกไส้
เออ ไอ้น้องผักไอ้นี่
ปอกช่อยกับปอก กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
เออจะใส่ซ้ำแล้ว
โว้ย
ใส่ซ้ำทางนี้แปลเป็นฝรั่งให้มาใส่ซ้ำ
นี่ครับ ไอ้นั่นก็ตักไปทั้งบ้าน
ว้าย
โอ้ยกูระเบื่อเลยว่ะ ราคาตรงนี้ราคานี้ตรงนี้
นี่ครับ
แค่ผักยังไม่มีเลย
เดี๋ยวโมโทหา
มันมาโต
ครับเบิ้งเนี่ย หัวฝรั่งเศสพี่น้อง เนี่ยหัวครับพี่น้อง อันนี้จะขึ้นเนี่ยนะครับเด้อนี่ครับเนี่ยสเต็กนะครับเด้อนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยฝรั่งเศส <laughs> เบอร์เลอร์เลยพี่น้องคน นะครับมาขึ้นเนี่ยแล้วกัน นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยหัวฝรั่งเศส มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยติดมัน เสียร้องไห้
จิ้มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ซอยจุบ่พี่น้องจุบ่ จุบ่พี่น้องจุบ่ ใจดีผมมึงเนาะ
รัก ใจ
จุดีผม คักแท้ๆเด้อเลยพี่น้องเลย รอมันออกก่อนพี่น้องเอ้ยมันหลายโพด
โอ้ยอะไรก็ไม่มา
มีเงินฝากธนาคารก็ยากเนาะ
อืม
โอ้มีแค่เฮานี่ละดีแล้ว
หนูนี่ หนูนี่ย้ายบ่มีเลย
พี่เหมือนกันพี่มีไม่เยอะพี่ไม่เยอะพี่ไม่แน่นหรอก
นะ
แสนเดียวก็ดีตายแล้ว
อืม
พี่ซื้อที่ซื้อทางให้หมดดีแล้วล่ะซื้ออย่างนี้เหรอไว้อะ
อืม
มีเงินก็ยาก
คนก็รักหมดใจ
ถ้าขายที่มันก็จะได้อยู่ล้านกว่า
เออ
ล้านสี่
เนี่ยครับเสียร้องไห้ เนี่ยหัวฝรั่งพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ
มันพอมีเครื่องฝากมันสามสี่ล้าน แต่นั้นแกเอามาซื้อนั่นซื้อนี่แกก็บ่เหลือหลายหรอกว่าฝาก
เออ
เพราะว่าแกมีแค่บ้านรถลาแกไม่มี
แม่น
แต่ว่าแกบ่ซื้อหรอกแกว่า
ครับ ซอยจุเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเย้ย จุขมๆแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยหลุด พี่น้องเป็นแต่ จำ ขี่เพี้ยแซ่บๆเด้อพี่น้องเลยนะครับนี่ ครับ เอาหม่ำมัมหม่ำมัมพี่น้องหม่ำมัมอุ้ย นี่ครับ สเต็ก มัมมัมพี่น้องมัมมัม <laughs> นี่ครับ
ผมบอกเขารู้แล้ว
เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเนี่ยฝรั่ง คือเนี่ยงัวบ้านเขาบ่
ไม่มีใครกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
หวานจะช่วยได้เลยพี่น้อง เนี่ยไฟดีๆเลยเนี่ยฝรั่งเพื่อน
ตกลงคุณหมีอาตาไปน้องกี่โมง
ตาหยุด ตาจะโทรหามันอยู่หรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันให้ตาตาทำวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์4 วันใช่ไหมล่ะตาตาก็หยุด3 วัน
มันก็ก่อนมันก็ฟังอยู่แต่ตาไม่ให้ตาทำ4
เออ
วันเลย
ถ้างั้นพรุ่งนี้ตาตาก็ไม่ได้ไปถ้าตาตาทำวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อ่ะ แต่ถ้าตาตาทำอังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ย4 วันทำงาน4 วันหยุด3 วัน
โอ้ยคุณหมีอันตรายเหรอ
นี่ครับ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่นะครับเฮ้ย เฮ็ดไปน้ำตลกไปน้ำม่วนไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยบ่ต้องซีเรียสเนาะ ทำไปด้วย นี่ครับ มันนี่เด้อพี่น้องเด้อครับนี่ ครับขึ้นมาแล้วครับเนาะเพื่อน เดี๋ยวจะหมักให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออีกจักหน่อยกันครับ ครับเนี่ยนี่หั่นไว้แต่ผัดเด้อพี่น้องผัดเนื้อบ๊อบเดอะเบิบพี่น้องนะครับเด้อนี่ครับ มาซอยจุไว้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเมื่อใด ว่างๆไปยีซีจุเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จุดีขมๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอยู่นี่ ปลอดภัยได้อพี่น้องเด้อบ่คือเนี่ยบ้านเฮาเด้อครับเด้อ
นี่อันนี้ยายใส่พริกยายเนาะ
เพราะเป็นตรวจดีครับเรื่องเมืองนอกนะครับเนาะ พี่น้อง ตอนยังไงสิ ตุ้ยน้ำพริกเนี่ย
ลืมเขาจะเอาเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวที่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงได้พี่น้องเด้อ ครับนี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเด้อพอยีซีสิหมักไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แม็กกี้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินอยู่บ้านได้แล้วครับเด้อจาก ครึ่งตะหลิวน้อยๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ซอสน้ำมันหอยเด้อพี่น้องครึ่งตะหลิว
เกี่ยวสาวดีกว่า
นี่ครับ
เดบ้ามันต้ม
พริกไทยน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันจิกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวไปซีที่ใส่ถุงมือคั่นให้เบิ่งเด้อ
หมาเลยก็ไม่รับ
หักพริกหน่วยใส่จากหน่อยนะพี่น้องเนาะ
มีว่าก้องเหรอ
นี่ <laughs> รับรองว่าแซ่บ นี่ครับ คั่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอามาเหรอ
อะไร
แขกกำลังเข้าไหม ลุยก็ไปมากอง
ฮัลโหลเชฟผมช่วยเชฟ Oui, ça va, merci. Petit, de vacances. Chef, de vacances.
นะครับหมักเรียบร้อยแล้วครับเด้อ นี่ครับ
มัดนอตัววากองจะมัดเนาะ วิ
ครับมาหมดเนี่ยโอ้ เสียงแข็งแรงแข็งแรงขึ้นมาน่ะพี่น้องเลย พวกนั้นห้างแล้วว่ะ หยุดเดือนนึงจากห้างแล้ว
เจ้าผู้แดงแจ้งวันแจ้งวันแจ้งวันอยู่เนี่ย
ตีหน่อย
เกี่ยวเราไปถูกยาวะ
นี่ครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ไหวเด้อเด้อ
อีกแล้วเหรอ
สั่งแต่ของก้อยน้องเมียได้สั่งเหรอ
มันไม่มี
ไอ้ต้นไอ้นั่นนะกวางตุ้งอะนะ
ตะไคร้ก็ไม่มี
ไม่ตะไคร้ไม่มีอะไรบอกก็
ตะไคร้ ใบตอง ตะไคร้ใบตอง
ว่า
ซอยวุ่นวายกันอยู่เนี่ยไม่ได้ไปเก็บอีก
ใครจะล้างจาน
วันเสาร์เราไม่ได้มา
ใครจะล้างจานวันจันทร์
มาว่างมาว่างเห็นไหมนั่น เห็นไหมมือใส่
อ้าววันจันทร์มีคนหยุดทำงานแต่ที่คนหรือเปล่า หลังนะ ไม่ล้างจาน ก็จะมีอาชีพสมัครล้างจานทั้งคู่
ค่อยแหละจะไปสมัครล้างจานค่อยไม่ได้ยุ่งกับใครหรอก ใครอยากได้อะไรก็ไปเดินไปเอาเองรถ
ต่อแล้ว
มาพี่น้องมาก้อยเนี่ยทำกันเนี่ยมาว่าแล้วมันแซ่บแซ่บจ้ะ เนี่ยบทมาว้ายมาเอาลำบนน้ำเจียวมา นี่เนี่ยผัดนะครับเด้อนี่ครับพยีซีก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
อย่าตีมานี่มึงอะไร
มื้อนี้ได้ครับ อันนี้ก็ไก่เตะพี่น้องนะครับเนาะไก่สเต๊ะ
กูทำบ่
ดอมียังดอมี
อันนี้เสียร้องไห้เด้อพี่น้องนะครับเด้อนี่ครับ
อะไรมันนี่ถวายอะไร
อันนี้เนี่ยบทที่เฮ็ดเม็ดบุตรนะครับเนาะนี่ครับ
เอาตัว
ประมาณนี้แหละครับเนาะ
เล็บมาใส่เล็บ
เล็บไหนเล็บ
สวัสดีค่ะ
วาย
สวัสดีตาตากันสวัสดีตาตากัน
ไหน
นี่ครับได้ประมาณนี้แหละครับเนาะนี่ครับกำลังวุ่นวายกันอยู่เนาะพี่น้องในน้องโอ้ยพี่น้องเลย นี่ครับ จักนี่อย่างเป็นนี่อย่างครับนี่เคปญี่ปุ่น <laughs> เป่า หงกินเป่า <laughs> นี่ครับประมาณนี้แหละครับเนาะนี่ครับ
ไก่อย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลยนะครับเด้อ
ไม่ไปเอาขึ้นมาสองอันเอาเนี่ยลงไปด้วย
นี่ครับ ทำงามเนาะครับเนาะ
เอาที่แก
ยังไม่แล้วง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อภาพสวยๆงามๆนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อแล้วคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อนะครับมาเตรียมของวันนี้ได้อะไรบ้างนะครับเนาะ ครับขอคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย